วุ้นเส้นหุ่นเริ่ดมากใส่บิกินี่อวดความเป๊ะไฮโซนิกก็ไม่แผ่วแซ่บแพ็คคู่จริงๆ ทำเอาอินสตาแกรมร้อนฉ่าขึ้นมาในทันทีสำหรับนักแสดงสาววุ้นเส้น วิริฒิพา ที่หาเวลาว่างควงแขนสามีไฮโซนิกธนภูมิกุลไปพักผ่อน ริมทะเลเติมความหวานตามประสาคู่รักข้าวใหม่ปลามัน โดยวุ้นเส้นก็ไม่พลาดที่จะหยิบชุดบิกินี่ไปสวมใส่อวดหุ่นสุดเป๊ะดื่มด่ำกับบรรยากาศชิลๆที่มีทั้งสายลมเย็นๆแสงอาทิตย์อ่อนๆรวมไปถึงฟังเสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งให้ผ่อนคลายหัวใจ แต่ที่ทำต้องโฟกัสอีกจุดคงหนีไม่พ้นไฮโซนิกเพราะเจ้าตัวได้ถอดเสื้อเผยให้เห็นแผงอกและกล้ามเป็นมัดๆอวดหุ่นเฟิร์มเรียกว่าทริปนี้ไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆจ้า วุ้นเส้นหุ่นเริ่ดมากใส่บิกินี่อวดความเป๊ะไฮโซนิกก็ไม่แผ่วแซ่บแพ็คคู่จริงๆ ทำเอาอินสตาแกรมร้อนฉ่าขึ้นมาในทันทีสำหรับนักแสดงสาววุ้นเส้น วิริฒิพา ที่หาเวลาว่างควงแขนสามีไฮโซนิกธนภูมิกุลไปพักผ่อน ริมทะเลเติมความหวานตามประสาคู่รักข้าวใหม่ปลามัน โดยวุ้นเส้นก็ไม่พลาดที่จะหยิบชุดบิกินี่ไปสวมใส่อวดหุ่นสุดเป๊ะดื่มด่ำกับบรรยากาศชิลๆที่มีทั้งสายลมเย็นๆแสงอาทิตย์อ่อนๆรวมไปถึงฟังเสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งให้ผ่อนคลายหัวใจ แต่ที่ทำต้องโฟกัสอีกจุดคงหนีไม่พ้นไฮโซนิกเพราะเจ้าตัวได้ถอดเสื้อเผยให้เห็นแผงอกและกล้ามเป็นมัดๆอวดหุ่นเฟิร์มเรียกว่าทริปนี้ไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆจ้า